ลูกชายสาม สามจุดเก้า เดือนนะคะ ชอบรังแกน้องเบบีมากเลยนะคะ ดื้อต่อต้านมากๆนะคะ คือเด็กที่ ที่เขา ถูกเลี้ยงดูมาโดยเป็นพี่นะคะ เอ่อ แล้วเรา เขาเห็นว่าเราใช้ชีวิตต่างไปจากเดิมเนาะ เราอะ ดูแลเขาต่างไปจากเดิม เรามาแบ่งความรักมาแชร์ความรักให้กับน้องนะคะ คราวนี้ความสัมพันธ์ที่ดีจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็เพราะว่า เราต่างก็ ให้เขามีส่วนร่วมในกิจกรรมที่หลากหลายที่มีส่วนร่วมกับน้องด้วยนะคะ เช่น ทาแป้งให้น้องนะคะ แม่รักหนูนะ ทาแป้งให้น้องกันเถอะ แม่ดีใจนะ หนูช่วยแม่ดูแลน้องนะคะ มันซึ่งเป็นคำสำคัญนะคะ ในคำสำคัญต่างๆเหล่านี้ จะต้องมีปฏิกิริยา ท่าทางจากเรา สีหน้าแววตาจากเรานะคะ สื่อให้เขาเห็นได้ว่า อ๋อ เรารักน้อง เราดีกับน้อง แม่ก็รักเรานี่ แม่ก็ยังรักเราอยู่นี่ ใช่ไหมคะ ก็ยังต้องให้เวลากับเขาเหมือนเดิม ให้เขามีส่วนร่วม ให้เขาได้ฟัง การมีส่วนร่วม คือเราต้องร่วมเล่นในเรื่องที่เขาสนุกสนานด้วย ใช่ไหมคะ คือเราเข้าไปอยู่ในโลกของเขา เมื่อเราเข้าไปอยู่ในโลกของเขาแล้ว เขาจะสนใจฟังเรา เขาก็อยากจะเข้ามาอยู่ในโลกของเรานะคะ แล้วก็สองคนสองฝ่ายก็จะมาแชร์กันนะคะ มาแชร์ความรัก มาแชร์ความเข้าใจ คือมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ ไม่ใช่ว่า การที่เด็กคนหนึ่งจะดื้อต่อต้านมากๆนะคะ เพราะว่ามีปฏิกิริยาดังกล่าวออกมา เพราะว่าเขา เขารักเรา เขารักพ่อแม่ เขาหวงเรา เขาไม่เข้าใจหรอกว่า น้องคนนี้มาได้ยังไงนะคะ การที่จะให้น้องคนนี้ การที่จะให้พี่รักน้องเนี่ยต้องแบบ อธิบายการให้เวลาเขาตั้งแต่น้องอยู่อยู่ในท้อง น้องกำลัง น้องอยู่ในท้องแม่มาสิลูกมาจับดู น้องอยู่ในท้องนะ มีน้องนะ น้องของหนูนะ น้องก็จะรักลูกนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เวลาร่วมกัน ให้เวลาให้เขาได้ดูแลน้องด้วยนะคะ
Okay, okay, okay.